เดี๋ยวดูตัวอย่างก่อนนะครับ 2
โอ้สอง
โว้ย เฮ้ยใครจะแข่งกับพี่นุวะมา
1 2 3ไป วบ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 
ทุกคนตอนนี้แล้วครับเรามาจากบ้านมายเมสวนแล้วเราก็พามายเมสวนเนี่ยมาเที่ยวที่เชียงใหม่ด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะพามายเมสวนเนี่ยมาตะลุยสวนน้ำแกรนด์แคนยอนเชียงใหม่นะครับครั้งที่แล้วพี่นุมานะมาครึ่งวันเครื่องเล่นเล่นไม่หมดนะครับวันนี้ก็เลยชวนมายเมสวนมาเล่นด้วยแล้วก็ทีมงานมากัน10 กว่าคนนะครับนี่ลงหมดเลยเปล่า เดี๋ยวมาดูนะครับว่าวันนี้เราจะไปเล่นอะไรกันบ้างเดี๋ยวถ่ายกัน3ช่องช่องพี่นุช่องกบแล้วก็ช่องพี่วานเวลทูบนะครับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปตะลุยเครื่องเล่นข้างล่างดีกว่าครับไป ตอนนี้นะครับเราก็เปลี่ยนเสื้อผ้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มลุยที่สวนน้ำกันแล้วตอนนี้นะครับที่สวนน้ำแกรนด์แคนยอนเชียงใหม่เนี่ยมีราคาพิเศษนะครับจากปกติเนี่ยราคา650 บาทต่อ1คนนะครับตอนนี้เหลือ270 บาทจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมนะครับแล้วก็มีสวนน้ำในโซนของเด็กนะครับน้ำไม่ลึกนะครับปกติราคาอยู่ที่300 บาทตอนนี้เหลือที่150 บาทเท่านั้น รีบมาเล่นเลยนะครับตอนนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะเล่นอันแรกเลยก็คือ zipline นะครับแล้วเราจะจับฉลากในการเล่นนะครับล้วงไข่2ฟองเป็นชื่อใครเนี่ยคนนั้นต้องไปเล่นเครื่องเล่นนะครับพี่วานจะเล่นไม่ได้เพราะว่าน้ำหนักเกินเขาจะให้เล่นน้ำหนักรู้สึกว่าลง105 กิโลพี่วานจะเป็นคนล้วงไข่ <laughs> พี่วานรอเครื่องเล่นต่อไป
ครับ
พี่ห้ามมอง
ครับ
พี่ล้วงเอามือมาข้างหลังได้ไหม
ได้
ล้วงลึกๆหน่อยพี่ล้วงลึกๆเอาฟองเดียวก่อนเอาฟองเดียวก่อนยังไม่ต้องเอาไปอ่ะกำไว้กำไว้กำไว้ อีกหนึ่งฟอง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวฟองแรกพี่วานสำหรับคนที่เล่น zipline ใครครับ ใครพี่ชาบ แล้วคนต่อไปครับใครเนี่ยนาเล่นี่ สองคนนี้นะครับจะไปตะลุย zipline ครับไปเดี๋ยวไปดูกันเลย คนที่จับฉลากได้นะครับก็เป็นพี่ชาร์ปกับน้องนาเรศเนาะแต่ว่าพี่เติ้ลเนี่ยอยากโดดอยากโชว์นะครับ
ครับ
เดี๋ยวให้พี่เติ้ลปิดท้ายมานะครับใครจะคนแรกพี่ชาร์ปกับนาเรศ
ให้พี่เขาก่อนเลย
เสียสละ ตอนนี้แต่งตัวเรียบร้อยนะครับ safety กันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้พี่เติ้ลไปถ่ายตรงโน้นเดี๋ยวพี่นุรอรับตรงนี้แล้วกันก็เขาจะต้องไปนู่นเนี่ยไกลอ่ะไปเดี๋ยวรอดูไปครับ
อันนี้ให้พี่ชาร์ปก่อนใช่ไหม
คนแรกครับผมใช่
ไปเชิญครับ
ให้ผมเล่นไม่ถามเลยว่าผมกลัวความสูงไหม
พร้อมหรือยัง
ยังครับผม
พร้อมแล้วบอก
ครับผม
ค่อยๆย่อครับผม
ค่อยๆย่อแล้วครับ
ทิ้งตัวลงไปเลย
ครับ
ปล่อยตัวเหมือนนั่งไปนั่งค่อยๆไป
นั่ง โอ้
หมุนด้วย พี่ชาร์ปมาแล้วพี่ชาร์ปมาแล้วโอ้
ครับทุกคนก็
ต่อไป นเรศนะ
พร้อมไหม
พร้อมไหมพี่
พร้อมครับผม
พร้อมนะครับผมก็พร้อมแล้วเหมือนกันครับ
มาพร้อมเสมอแล้วผมถ่ายอย่างเดียว
โอเค
โอเค
นั่งค่อยๆย่
ย่อย่อย่อ
อหนึ่งสองสามไป
ว้าวสุดยอดเลยครับทุกคน ทำไมมันเป็นแบบนี้ว้าว สูงมากเลยครับทุกคนเดี๋ยวนี้โอ้ สุดยอดเลยครับโอ้โห ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากมายครับสนุกมากครับ ว้าว
เอาละครับคนต่อไปพี่นเรศมาแล้วครับพี่นเรศมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ยไม่ร้องเลยอ่ะ
ต่อไปจะเป็นตาของพีเตอร์แล้วนะครับอันนี้เป็นรอบแถม
พี่หนักเท่าไหร่
84ครับ
โอเคสบายอยู่โอเคพร้อม
พร้อม
นั่งลงหนึ่งสองสามไป
จ้าครับโอ้ไปโคตรเร็วครับ
คนสุดท้ายครับพี่เติ้ลมาแล้วครับพี่เติ้ลพี่เติ้ลโดนโยกพี่เติ้ลพี่เติ้ล โอ้พี่เติ้ลไม่ร้องเลยอะ ร้องแล้วเหรอ โอ้โห เรียบร้อยครับพี่ชาร์ป
ครับ
พี่ชาร์ปเสียงหลงเลยเหรอ หมุนด้วย
กลัว
กลัวความสูงว่าปกติอะ
ความสูงครับ
มันครับ โอเคทุกคนอันต่อไปที่เราจะเล่นนะครับก็คือหมอนกระโดดนะครับนี่ อันนี้นะครับทุกคนต้องมี1คนอยู่ข้างล่างแล้วก็อีก1คนอยู่ข้างบนดังนั้นเราใช้2คนนะครับพี่นเรศเป็นคนที่เล่นรอบที่แล้วเนาะ
รอบที่แล้วครับ
รอบนี้จะเป็นคนจับพี่เติ้ลหันหลังหันหลังหันหลังหยิบ2คนหยิบ2คน
ใช้มือคน
เก็บไว้ก่อนครับอีกลูกหนึ่งครับอีกลูกหนึ่งครับ อีกลูกหนึ่งครับอีกลูกหนึ่ง มาดูครับมาดู
ป้าไหวสิ
โดนน้ำหายหมดแล้วมั้ง ชื่ออะไรครับ
อ้าวไม่มีชื่อ
เอ้าไม่มีชื่อต้องจับใหม่อีกลูกหนึ่ง
เอ้าไม่มีชื่อ
อ๋อจำไป
ลูกนี้ลูกนี้
นู่
พี่นุ
เอ้ยอีกลูกหนึ่งครับอีกลูกหนึ่งเอาครับ หมอนกระโดดใครครับ
พี่เติ้ล
เติ้ล สรุปพี่นุกับพี่เติ้ลจะไปเล่นหมอนกระโดดนะครับไป เดี๋ยวดูตัวอย่างก่อนนะครับดูตัวอย่างก่อน โอเคครับ2
โอ้สองคน
โอ้ย สุดยอดทุกคน ต่อไปพี่นุ๊กจะนั่งแล้วให้พี่เติ้ลโดดนะครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เฮ้ยเสียวว่ะเดี๋ยวเอา3 2 1
ว้าย ว้าย ไม่ครับ พี่นุโดดไปแล้วนะครับมันมากมันเสียวตอนลอยขึ้นไปนะครับเอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับคนที่นอนอยู่นั่นคือพี่เติ้ลสายหมีดูท่าแล้วจอพาดูจะโดดนะครับเดี๋ยวมาดูว่าพี่เติ้ลจะเด้งสูงขนาดไหนเติ้ลพร้อมไหม พร้อมยกมือหน่อยเติ้ล เอา โอเคทุกคนเกมนี้ก็เรียบร้อยนะครับหมอลองกระโดดนะครับพี่นุกกับพี่เติ้ลผ่านด่านนี้ไปเรียบร้อยครับ เครื่องเล่นที่3ที่จะมีการเสี่ยงดวงแต่ว่าลืมเอาไข่มาเอาไงอะ
น้อยออก
น้อยออกเนาะมาใครออกรอดจิ๋วมา
มา
ทำไมอ่ะเฮ้ยเผื่อเราออก
มา
แล้วคนที่เหลือ2คนสุดท้ายโดด โอ้น้อยออก ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เอาเฮ้ยออก3เลยว่ะ
เหลือ4คนเอาแล้วโอ้น้อยออก ไม่คนนึง
หนึ่งคน
พี่อาร์ตกับพี่จิรายุ
เนี่ย สั่นหมดแล้ว
เอากล้องไปดูก่อนว่ามันเสียวเสียวเสียวแค่ไหนอันนี้ครับต้องโดดลงไปนี่นะครับ ใครจะลงก่อนครับโอ้ยหน้าเสียแล้วครับ ไป โอ้ ทุกคนก็ผ่านไปแล้วสำหรับแทมโพลีนนะครับนี่แทมโพลีนเป็นไงโอ้โหแย่เลยครับ
โดนทุกดอก
เอาละครับอันต่อไปสไลเดอร์นะครับนี่สไลเดอร์นี้ใครจะเสียสละครับผม
เดี๋ยวผมลง
โดสไลเดอร์ใครยังไม่เล่นนะ
ผมครับ
กบยังไม่ได้เล่นเลยเนาะมาสวนน้ำมันต้องสไลเดอร์อ่ะ
ไปก่อนผมก่อนนะ
ไปอ้าวสไลเดอร์ ไป
ลงแล้วไหมครับ
ต่อด้วยพี่กบไม้เมสวน
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
ครับผมด้วยครับ
อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น โอ้
ไป
โอ้ เอาไป โอ้ยโอ้ยโอ้ กิจกรรมต่อไปครับมาแล้วต้องพายเรือครับโอ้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 เร็วเอ้ย เร็วเร็วเร็ว โอ้โอ้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้นำครับ โอ้โอ้ถึงก่อนเห็น โอ้พี่เติ้ลอยู่กับสาวๆนี่เองนะครับ พี่เติ้ลนะครับไม่ไปถ่ายกับเราเลยเติ้ลคุณอยู่กับสาวๆอ่ะน้องครับพี่เติ้ลได้มีการคุยอะไรกับน้องๆด้วยใช่ไหม นี่น้องเข้ามาจากจังหวัดอะไร ไม่รู้ <laughs> กูเล่นตรงนู้นกันมึงอยู่ตรงนี้ <laughs> เฮ้ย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  อ่ะกิจกรรมต่อไปจักรยานน้ำนะครับมายเมสวนกับต้นสายหมีเฮ้ยเมียงเป็นไงบ้างวะ ซ้ำไป โอ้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 อ๋อ มาแอบซ้อมอยู่ตรงนี้นี่เองต่อไปเดี๋ยวมายเมสวนจะแก้ตัวมายเมสวนกับพี่อาร์ตโอเคมาอ้าว1 2 3ไป ไปแล้ว โอ้โอ้ เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะต้นทำให้ดูอีกรอบนี้
อันไหน
อันนี้เมื่อกี้ไปได้โอ้โหประมาณหลายสิบเมตรเป็น10 เมตรเลยนะเมื่อกี้ระวังไป ไปแล้วครับโอ้ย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 ไปได้เว้ยเฮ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 ้ยต้นมาแล้วต้นมาแล้วต้นมาแล้ว เฮ้ยใครจะแข่งกับพี่นุวะ อ๋อโดเหรอเฮ้ยมา
1 2 3ไป วบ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  เฮ้ยชนะอยู่9 เซนว่ะ เนี่ยชนะอยู่แค่นี้
เฮ้ยเมื่อกี้เกือบได้นะ
วบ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 
Winner ครับ winner
ขอบคุณผมชนะเท่าไหร่นะ9 เซนใช่ไหม 9 เซน
9 เซนก็แค่นี้แค่นี้แค่นี้ชนะ
ไปฝึกมาใหม่นะไปฝึกมาใหม่นะ โอ้พี่ครั้งแรกเองโอ
ชนะ9 เซ้นมึงคุยขนาดนี้เร็ว
โอเคครับต่อไปเป็นสไลเดอร์ใหญ่นะครับอันนี้คือจะสูงมากเป็นพิเศษอันไหนน่ากลัวกว่า ทั้งคู่นะไปเราเลือกเลยนั้นอ่ะ ไปครับ
ผมเสียสละให้พี่อันนี้
ไม่พี่ไม่ไปพี่ทายพี่ทาย พี่ทายไปก่อนเลยไปก่อนเลย เอ๊ นั่งลงก่อนพร้อมไหม
เอาไว้นะเอาไหม
เอานะ1 2 3ไปเลย
โว้ โอ้พุ่งอย่างแรงเลยอ่ะไปแล้วอ่ะ
พร้อมนะ
พร้อมนะ หนึ่ง ไปโอ้โหแข็งมากว้าว โอ้ มาด้วยเหรอโดด้วยเหรอ
น่ากลัวเหมือนกัน อันนี้ดีกว่าพี่
เอาลงอันนี้กันหมดเลยนะครับ
เฮ้
นอนลงไปเลย พร้อมนะ1 2 3ไปแล้ว
โอ้โห
หลับตาปีเลยวะ
ผ่านไปแล้วครับทุกคนสำหรับสไลเดอร์ใหญ่นะครับนี่มาลองกันได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นกระโดดสูงวัดใจนะครับอันนี้น่าจะน่ากลัวที่สุดแล้วแล้วพี่โยยังไม่ได้เล่นอะไรเลยนะครับพี่โยจะวัดใจ10 เมตรนะครับไป โอ้โหอุ้ยเดินกระจกด้วย
อุ้ย
ฝากพี่เขาถ่ายให้หน่อยครับ
เดี๋ยวพี่นุมาดิ
พี่ไม่กล้าไปครับ
วิ่งโดดได้ไหม
ได้แล้วแต่
วิ่งเลยเหรอ
หุบขาดีๆนะบริอ้างแขนนะ แขนจะลุก
หลับตาปี หลับตาปีเลยอ่ะ โอ้ยสุดจัดอันเนี้ย
โอเคสำหรับพี่โยนะครับก็โดดด้วยความสูง10 เมตรนะครับนี่เป็นเครื่องเล่นที่เอาน่าจะสูงที่สุดเลยเอาอยากลองด้วยใช่ไหม
ทำไม ผมว่าไปเล่นสไลเดอร์ดีกว่า
โอ้ยสรุปครับกลับครับกลับดีกว่าครับกลับดีกว่าสูงจัดครับโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับถ้าสนใจนะครับมาเล่นก็ได้นะครับที่สวนน้ำแกรนด์แคนยอนเชียงใหม่นะครับตอนนี้นะครับลดราคาจาก650 บาทเหลือ270 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็เด็ก300 บาทเหลือ150 บาทเท่านั้นนะครับก็ถึงสิ้นเดือนมีนาคมนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
Wow.